โปเกมอนฮาร์ตโกลด์ตอนที่ 38 เผชิญหน้ากับแชมเปี้ยน ปรมาจารย์ผู้ฝึกมังกร วาตารุ กำลังรอเธออยู่เลย ฮิบิกิคุง ด้วยทักษะของเธอ ฉันรู้ว่ามันจะนำพาเธอมาถึงที่นี่อย่างแน่นอน คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ เราจะ battle กัน เพื่อตัดสินว่าระหว่างเราสองคน ใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ในฐานะของเทรนเนอร์ที่ทรงพลังที่สุดสำหรับตำแหน่งโปเกมอนลีกแชมเปี้ยน ฉัน วาตารุ ปรมาจารย์มังกร ขอรับคำท้า ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่างแชมเปี้ยนวาตารุ พบกับเทรนเนอร์ฮิบิกิจากวาคาบะทาว เริ่ม battle ได้ เกียราดอส ฉันเลือกนาย ลุยกันเลย แลนทัน แลนทันปล่อยกระแสไฟฟ้า เกียราดอสหมดสภาพการต่อสู้ ขอบใจมากแลนเทิร์นกลับมาก่อน บันกิรัส ฉันเลือกนาย ไคริว ฉันเลือกนาย บันกิรัส ใช้ท่ากัดขย้ำ ไคริว อารมณ์เดือดพล่าน บันกิรัส ใช้ท่าผาทลาย ไคริวหมดสภาพการต่อสู้ ไคริว ฉันเลือกนาย
บันกิรัสจะขย่ำ
ไคริว คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไคริว ใช้ท่าดราก้อนไดรฟ์
บันกิรัสอ่ะติดชา
ไคริว
ดราก้อนไดรฟ์
พลาดงั้นเหรอ
บันกิรัสติดชาอีกแล้ว
ไคริว ดราก้อนไดรฟ์
บันกิรัสจะขย่ำ
ไคริวหมดสภาพการต่อสู้
กลับมาก่อนนะบันกิรัส วาทโกะฉันเลือกนาย
ฝากด้วยนะไคริว
วาทโกะหงนอนหลับอ้าวไม่โดน
ไคริว ใช้ท่าพายุหิมะ วาทโกะหมดสภาพการต่อสู้
ขอโทษนะวาทโกะโอโอทาจิฉันเลือกนาย โอโอทาจิสุดยอดพลัง
ไคริว คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
โอโอทาจิ โจมตีแบบไม่คาดคิด
ไคริว Dragon Drive
โอโอทาจิ อะ ติชา
ไคริว
Dragon Drive
โอโอทาจิ หมดสภาพการต่อสู้
ขอบใจนะโอโอทาจิ ฝากด้วยนะ โทเกชิก
ไคริว ใช้ท่าพายุหิมะ
โทเกชิก ใช้ท่าพลังโบราณ
ไคริว หมดสภาพการต่อสู้
กลับมาพักก่อน โทเกชิก แลนเทิร์นลุยต่อเลย
ฮาทาร่า ฉันเลือกนาย ฮาทาร่า ใช้ท่าผาทลาย
แลนเทิร์นปล่อยกระแสไฟฟ้า
ฮาทาร่า ผาทลาย
แลนเทิร์นปล่อยกระแสไฟฟ้า
ฮาเทร่า หมดสภาพการต่อสู้ ลิซาดอน ฉันเลือกนาย เอาละ ฉันคิดว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย ลิซาดอน Dragon Claw แลนเทิร์นหมดสภาพการต่อสู้
ขอบใจนะแลนเทิร์น ลุยกันเลยบาคูฟูน บาคูฟูนใช้ท่าพ่นไฟ ลิซาดอน Air Slash พลาดงั้นเหรอ บาคูฟูน Speed Star ลิซาดอน Air Slash ฉันไม่มีทางยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เธอเองก็เหมือนกันสินะ บาคูฟูนใช้ท่าพ่นไฟ ลิซาดอน ใช้ท่า Air Slash ลิซาดอนหมดสภาพการต่อสู้ สำเร็จ เทรนเนอร์ฮิบิกิจากวาคาบะทาวเป็นผู้ชนะ จบแล้ว แต่ดันรู้สึกแปลกๆแฮะ ไม่ได้รู้สึกโกรธที่แพ้เลย ที่จริง ฉันกลับรู้สึกดีใจซะงั้น ดีใจที่ได้เป็นสักขีพยานการกำเนิดขึ้นของแชมเปี้ยนคนใหม่ผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เธอเป็นคนที่ทรงพลังจริงๆแล้วล่ะ ฮิบิกิคุง โปเกมอนของเธอได้ตอบสนองต่อความแข็งแกร่งและความซื่อตรงของเธอ ในฐานะเทรนเนอร์ เธอจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นต่อไปร่วมกับโปเกมอนของเธอ อะไรเหรอครับ มีคนมาโน่น
โอ้ตายแล้ว จบแล้วเหรอ ศาสตราจารย์โอคิโดะคะ ถ้าคุณไม่ชักช้าแล้วก็นะ
ฮิบิกิคุง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอดูน่าประทับใจมากขึ้นจริงๆ
การพิชิตลีกของเธอช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก ความทุ่มเท ความเชื่อใจ และความรักของเธอที่มีต่อโปเกมอนทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น โปเกมอนของเธอก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะพวกมันเชื่อในตัวเธอ ก็เลยพยายามอย่างหนัก ยินดีด้วยนะฮิบิกิคุง
งั้นเรามาสัมภาษณ์แชมเปี้ยนใหม่แกะกล่องกันเถอะ
รู้สึกว่าจะเริ่มเสียงดังขึ้นหน่อยแล้วสิ ฮิบิกิคุง ช่วยมากับฉันหน่อยได้ไหม อ่ะครับ
โอ้ เดี๋ยวสิฮะ เรายังสัมภาษณ์กันไม่เสร็จเลย
ฮ่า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 ก็นานพอตัวเลยนับตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ฉันเข้ามาที่นี่ นี่คือที่ที่เรารำลึกถึงแชมเปี้ยนไปตลอดกาล โปเกมอนผู้กล้าหาญของพวกเขาก็จะถูกแต่งตั้งเช่นกัน ในวันนี้เราได้เป็นสักขีพยานการกำเนิดขึ้นของแชมเปี้ยนลีกคนใหม่ เทรนเนอร์ผู้รู้สึกเห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจในตัวโปเกมอนทุกตัว เทรนเนอร์ผู้ประสบความสำเร็จด้วยความเพียรและความมุ่งมั่น แชมเปี้ยนลีกคนใหม่ผู้มีความยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน ฮิบิกิคุง ให้ฉันได้บันทึกเธอและโปเกมอนของเธอในฐานะแชมเปี้ยนนะ หอเกียรติยศ แลนเทิร์น พบกันที่ถนนหมายเลข 41 วาทักโก พบกันที่ถนนหมายเลข 32 โอโอทาจิ พบกันที่ถนนหมายเลข 29 โทเกชิก ฟักออกมาในป่าอูบาเมะ บาคุฟูน พบกันที่วากาบะทาว บันกิรัส พบกันที่ซาฟารีโซน ขอแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนลีก ฮิบิกิเข้า battle กับแชมเปี้ยนวาตารุ จนในที่สุด เด็กหนุ่มก็สามารถเอาชนะ และได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไป ยังไม่จบนะครับ